สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราจะมาสำรวจเอ่อแก่นธรรมคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโล อ้างอิงจากบันทึกหลวงปู่ฝากไว้นะครับ ซึ่งก็รวบรวมคำสอนสั้นๆ แต่ลึกซึ้งมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆ ท่านเป็นศิษย์อาวุโสของหลวงปู่มั่น แล้วก็เน้นสอนเรื่องจิตเป็นหลักเลย วันนี้เราจะมาลองสกัดหัวใจสำคัญกันดู ว่าทำไมคำสอนท่านถึงยังเอ่อทรงพลังอยู่
ค่ะ คือจุดเด่นของหลวงปู่เลยนะคะ ท่านจะชี้ตรงไปที่การดูจิตตัวเองเลย ไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรมาก เป็นแนวทางที่เอ่อเรียบง่าย แต่ท้าทายให้เราไปปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่หัวใจคำสอนเลยไหมครับ ที่ท่านบอกว่าหลักธรรมที่แท้จริงคือจิต แล้วก็ให้พิจารณาจิตในจิตเอ่ออันนี้พอจะขยายความได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ท่านเชื่อมโยงหลักจิตเห็นจิตเนี่ยเข้ากับอริยสัจสี่ได้แบบ อืม ชัดเจนมาก ท่านชี้ว่าจิตที่ส่งออกนอก คือมันไหลไปตามความคิด อารมณ์ ความอยากต่างๆ อันนั้นล่ะค่ะ คือสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์
อ๋อครับ
แล้วผลที่เกิดจากจิตส่งออกนอกก็คือทุกข์ที่เราจะเจอกัน
ครับผม
แต่พอเป็นจิตเห็นจิตคือการที่เราหันกลับมารู้ทันสภาวะของจิตตัวเองแบบณปัจจุบันขณะเลยนะคะ อันเนี้ยแหละค่ะคือมรรคหนทางดับทุกข์
แล้วผลก็คือ
ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตก็คือนิโรธความดับทุกข์นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากแบบว่าเป็นนักแสดงในเรื่องของจิต มาเป็นแค่ผู้ชมที่รู้ทันเฉยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะไหลตามเรื่องไป ก็แค่กลับมารู้ตัวที่จิตนี้เอง มีตัวอย่างคำสอนที่เอ่อชัดๆไหมครับ
มีค่ะชัดเจนมากเลย ตอนที่เอ่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชปุจฉาเรื่องการละกิเลสนะคะ หลวงปู่ท่านก็ถวายวิสัชนาว่ากิเลสมันเกิดที่จิต ก็ให้ดูที่จิต อันไหนเกิดก่อนก็รู้ทันอันนั้นก่อน
อืม
หรือเรื่องความโกรธเนี่ยท่านก็บอกว่า ไม่มีใครตัดให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทัน พอมันรู้ทันมันก็ดับไปเอง
อ๋อ ครับครับ
ประเด็นคือท่านไม่ได้สอนให้ไปกดหรือไปสู้กับมันนะคะ แต่ให้รู้ พอรู้ทันพลังมันก็หายไปเอง อันนี้คือความแยบคายมากค่ะ
การเปลี่ยนจากการสู้มาเป็นแค่รู้เฉยๆนี่เอง แล้วเรื่องประสบการณ์ตอนภาวนาล่ะครับ อย่างพวกนิมิตต่างๆ ที่เห็นสวรรค์นรก หรือเห็นพระอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะ เรื่องนี้ก็มีคนไปถามท่านเยอะ หลวงปู่ท่านก็ให้คำตอบที่เอ่อสะท้อนหลักเดิมเลยค่ะ ท่านว่าที่เห็นนั้นเขาเห็นจริง แต่สิ่งที่ถูกเห็นไม่จริง
อืม ยังไงนะครับ
คือประสบการณ์การเห็นนะมันเกิดขึ้นจริง แต่ภาพที่เห็นพวกสวรรค์นรก หรือองค์พระอะไรพวกนั้น มันเป็นแค่สิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้น ไม่ใช่ของจริงแท้
อ๋อ
วิธีละก็คือ อย่าไปดูสิ่งที่ถูกเห็น ให้ดูผู้เห็น คือให้กลับมาที่ตัวจิตผู้รู้ผู้สังเกตการณ์นี้แหละค่ะ ดึงกลับมาที่ฐานไม่ให้หลงไปกับปรากฏการณ์
การไม่ยึดติดกับสิ่งที่ปรากฏ ก็คงเชื่อมโยงกับคำสอนเรื่องความคิดด้วยไหมครับ ที่ท่านว่าคิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดได้จึงรู้ แต่ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละจึงรู้ อันนี้ฟังดูเหมือนจะย้อนแย้งนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ มันชี้ให้เห็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างการใช้ปัญญาใคร่ครวญ คือใช้ความคิดเนี่ยแหละ เป็นเหมือนบันได เพื่อจะไปสู่ความรู้แจ้งที่มันอยู่เหนือความคิด คือการหยุดคิด
ครับ
คือต้องคิดพิจารณาธรรมไปก่อน แต่สุดท้ายเนี่ย ความเข้าใจจริง ๆ มันเกิดตอนที่จิตสงบจากความคิดปรุงแต่งแล้ว แล้วก็รู้สภาวะตามจริงของมัน
แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะครับ แบบว่าเอ่ออาจจะภาระเยอะไม่ค่อยมีเวลานั่งสมาธินาน
อืม อันนี้มีคำตอบที่คมคายมากค่ะ มีคนเคยไปเรียนถามท่านว่าไม่มีเวลาภาวนา ท่านตอบสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ถ้ามีเวลาสำหรับหายใจ ก็ต้องมีเวลาสำหรับภาวนา
ๆ โห
ค่ะ คือท่านชี้ว่าการภาวนามันคือการฝึกสติ รู้ทันจิตตัวเอง ซึ่งมันทำได้ทุกลมหายใจทุกอิริยาบถเลย ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตาอย่างเดียว
จริงด้วยครับ
หรือเรื่องการฉันอาหารเนี่ย ท่านก็สอนให้พิจารณาตามธรรม ไม่ใช่ไปยึดว่าต้องเจหรือไม่เจ ถ้าได้มาโดยบริสุทธิ์ก็ฉันได้ โดยพิจารณาให้มันเกิดปัญญา
หรือถามว่าขายอะไรดี ท่านก็ตอบ ขายอะไรก็ดีถ้ามีคนซื้อ คือท่านดึงกลับมาที่ปัจจุบันที่ตัวเราไม่ให้ไปยึดติดกับเรื่องนอกตัวเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนธรรมชาติของธรรมะและการบรรลุธรรมในมุมมองของท่านนะคะ คือผู้ที่รู้แจ้งแล้วเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องพูดหรือเป่าประกาศว่ารู้อะไร เพราะสภาวะนั้นมันอยู่เหนือคำพูดทั้งหมด เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนจริง ๆ ค่ะ
เหมือนเรื่องเล่าตอนหลวงปู่ดูลท่านไปเจอหลวงปู่สามที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ที่แบบแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย พอมีคนถาม ท่านก็ตอบเรียบๆว่า ธุระมันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นเลยค่ะ มันคือความเข้าใจที่สื่อถึงกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมากมาย มันก็ย้ำว่าธรรมะแท้ๆเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจุบันขณะ การปฏิบัติคือการรู้แจ้งที่จิตตัวเอง ไม่ใช่การไปเอ่อแสวงหาเรื่องอดีตชาติ อนาคต หรือภพภูมิข้างนอกนุ่น พอรู้แจ้งที่จิตตัวเองแล้วเนี่ย ความสงสัยเรื่องอื่น ๆ มันจะคลี่คลายไปได้เอง ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นะคะ ให้ลองนำไปสังเกตในชีวิตประจำวันดู ลองฝึกจิตเห็นจิตดูบ้าง แม้จะสั้นๆ ในแต่ละวันก็ยังดี หรืออาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองเล่นๆ ก็ได้ค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่เรายึดหรือจริง ๆ ว่าเป็นเราหรือของเรา ถ้ามันไม่ใช่แค่สภาวะของจิตที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ บางทีคำถามง่าย ๆ แบบนี้อาจจะเป็นประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ตามแนวทางที่หลวงปู่ท่านชี้ไว้ก็ได้นะคะ
ครับผมเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ